สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลยจ้า แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ วันนี้เรามากลางดึกนะคะ แล้วก็ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตความคืบหน้า ของคุณสีชมพูก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้รายงานถึงสีเขียวเหลืองไปนะคะ อักษรวอแหวนกับพอสำเภาซึ่งยังไม่แน่ใจเลยว่าเป็นใคร ก็มีความน่าจะเป็นไปได้อยู่คนเดียวก็คือคุณชยุตราหรือเปล่านะคะนี่ก็อยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็น แต่ในคลิปนี้นะคะจะเป็นความคืบหน้าของคุณสีชมพู แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็มีความคืบหน้าของคุณสีชมพูนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอรวบยอดในคลิปนี้เลย เรียกได้ว่าก็มีงานอยู่เนืองๆนะคะ เห็นไหมล่ะว่าเขาไม่ได้เงียบหาย แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กล้าที่จะปรากฏตัว แต่ก็มีข่าวไปทั่วเลยจ้า แล้วจะบอกว่าเป็นผู้แทนพระองค์ได้อย่างไร ผู้แทนพระองค์ทำไมจะต้องแอบแอบทำไมจะต้องมีการไปมอบกล่องพระราชทานนู่นนี่นั่นทำไปเพื่ออะไรไม่เข้าใจ แล้วมี่ก็ยังงงนะว่า กลุ่มคนที่เคยออกมาแถหรือว่าออกมาแก้ตัวว่าเขาเป็นเพียงแค่ ราชองครักษ์ธรรมดาเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามีงานออกมาถี่แบบเนี้ยโดยที่อยู่ๆก็ไม่ได้มีการประกาศว่าเป็นผู้แทนพระองค์ แต่กลับมีข้าวของที่เป็นธีมของตัวเอง ไปมอบให้กับที่นั่นที่นี่ ก็เปรียบเหมือนกับสมัยของเจ้าคุณพระเลย จะแก้ตัวว่าอย่างไร แต่เราเชื่อว่าก็คงจะพูดไม่ออกนะ ไม่รู้จะแก้ตัวไปทางไหนดี ดังนั้นก็เงียบกันไปแบบเนียนๆเลยดีกว่า เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วในคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ถอยหลังกลับไปในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ทางมทบยี่สิบหกหรือว่ามณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกให้การต้อนรับคณะกรมวังผู้ใหญ่ ในโอกาสเดินทางไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ จากภาพเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นพวงมาลาหรือว่าพวงหรีดของทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์น่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือเปล่าเพราะว่าสังเกตเห็นพวงหรีดเด่นตระหง่านเลย แล้วทำไมถึงมีพวงหรีดหรือว่าพวงมาลาของท่านผู้หญิงอรอนงค์แต่เพียงผู้เดียว ตามข่าวนะคะเขาบอกว่าตามหมายรับสั่งสำนักพระราชวังที่หนึ่งห หกเก้าหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการพระราชทานเพลิงศพเด็กหญิงจุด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 ซึ่งเป็นบุตรของพันโทสมศักดิ์สุทธิมูล อันนี้ขออนุญาตอ่านตามเนื้อข่าวเลยนะคะ ไม่ไม่ได้อ่านผิดนะ สมศักดิ์สุทธิมูล ชาวที่พนจุดราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ อันนี้เราขอเดาว่า ชาวชาวอะไร ชาวบ้านเหรอ หรือเป็นคนเอาง่ายๆว่าก็คือเป็นคนในพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมเอ่ย เพราะเขาใช้คำว่าชาวที่พอพานนอหนูจุดก็เดาไม่ยากนะคะ น่าจะเป็นพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ ณ เมน วัดบ้านหนองกับ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีพันเอกสุวินัยสิริจันทร์ เสมทบยี่สิบหก ให้การต้อนรับและร่วมประกอบพิธี อันนี้ก็คือเป็นข่าวภายใน ก็น่าจะหมายถึงว่าเป็น บุตรสาวของลูกน้องที่อยู่ในพระตำหนักนั่นเอง ถ้าจะพูดให้เห็นชัดมากที่สุดก็คงจะเป็นลูกสาวของลูกน้องตัวเองเสียชีวิต ดังนั้นจึงมีการพระราชทานเพลิงศพ คุณเห็นไหมคะว่าเป็นงานเหมือนกับว่าตัวของท่านผู้หญิงอรอนงค์นั้นเป็นเจ้านายเลย ภาพที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันนี้คือเป็นภาพสมัยยังเป็นพลตรีหญิงธรรมดา ยังไม่ได้ถูกยกระดับขึ้นมา ดังนั้นพวงหรีดก็คือเป็นพวงหรีดธรรมดา แต่คุณดูในปัจจุบันนี้ ในงานนี้ที่เป็นเจ้าของงานเลยก็ว่าได้เนาะ จะเห็นชัดเลยว่ามีความเป็นพวงมาลา เหมือนกับเจ้าคุณพระแล้ว ก็คงจะต้องถามคำถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผู้แทนพระองค์แบบใด ที่มีเส้นทางในการเติบโต มีเส้นทางในการไต่เต้าลักษณะแบบนี้ นับได้ว่าเป็นความยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เพราะว่าในงานนี้ก็แสดงว่าเขานั้นเป็นเจ้านายอย่างเต็มตัว เขานั้นจัดงานให้กับลูกน้อง อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นทางการมีแขกเหรื่อมามากมาย ลูกน้องของเขาก็น่าจะเป็นข้าราชการทหารในมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก หรือเปล่า นี่ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอ่ย ต่อมามาดูข่าวล่าสุดของวันนี้เลยนะคะ วันนี้มีข่าวของคุณสีชมพูอีกแล้วจ้ะ เมื่อประมาณ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ วันดีๆอย่างนี้ วันมงคลแบบนี้ ก็ต้องมีการออกงานให้กับทางท่านผู้หญิงคนใหม่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในเมื่อได้รับอนุญาตให้มีการออกพวงมาลาเป็นของตัวเองแล้ว ดังนั้นก็ต้องเร่งทำกิจกรรมเพื่อให้ชื่อเสียงของตัวเองนั้นตีตื้นขึ้นมาอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เห็นไหมตอนนี้แย่งกันใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นวอแหวนพอสำเภา หรือว่าตัว วี พี เดี๋ยวก็คงจะมีออกมาเรื่อยๆ รวมทั้งชยุตรานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ไฟแรง แต่ก็เป็นคนหน้าเก่าที่ก็ได้รับการเอ็นดูมานานนมเนแล้ว ถึงแม้ว่าจะเคยถูกปลด เคยถูกทำโทษ เคยถูกตราหน้าว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถไม่ถึงก็ตาม แต่คุณดูนะคะ ณ วันนี้ได้รับการตีตื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องมาดูนะคะว่าตอนนี้เบอร์ไหนเบอร์ไหนจะขึ้นมาแรงแซงทางโค้ง หรือดีไม่ดีอาจจะแหกโค้งออกไปเลยก็ได้ เพราะนาทีนี้ถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้าตามากกว่ากัน หรือว่าทำดีทำถึงมากกว่ากัน มีการเลื่อยขาเก้าอี้กัน อันนี้ก็ถือว่าน่ากลัวนะ เพราะว่าในปี หกสอง เพื่อนๆก็คงจะจำได้ ปีนั้นเจ้าคุณพระมาแรงมาก แต่ก็กลับโดนวางยาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้นี่คงจะใช้คำผิดอะคงไม่ได้เป็นการวางยาหรอก เพียงแต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เข้าตา เป็นการล้ำเส้น หรืออาจจะโดนล็อกเป้า สุดท้ายแล้วก็โดนสกัดอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นคนรักคนโปรดก็ตาม ดังนั้นในวินาทีนี้ก็ต้องจับตากันดูต่อไป ทีนี้เรามาดูนะคะ เมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พันเอกเปรมินทร์ ราชฤทธิ์บริรักษ์ มอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้ ในชุมชนดำรงรัก เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เพื่อนๆจำชื่อผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า พันเอกเปรมินทร์ แล้วคุณดูนะคะว่า ผู้ชายคนนี้เพิ่งจะได้ยศแค่พันเอกแค่นั้นเอง รับราชการมากี่สิบปีเราก็ไม่ทราบได้ดูจากอายุอายุก็มากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยหรือว่าข้าราชการทั่วประเทศอ่ะจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจไหมเอ่ย นี่ถึงได้พูดไงว่าคุณลองดูแล้วกันว่าผู้หญิงพวกนี้มาจากไหน แล้วได้ยศถึงขนาดนี้ คนที่รับราชการมาตลอดทั้งชีวิตอ่ะไม่รู้สึกสะท้อนใจบ้างเลยหรือ เนี่ยค่ะทำงานมาตั้งกี่ปีแล้ว บางทีอาจจะมีลูกสาวที่อายุมากกว่าท่านผู้หญิงอรอนงค์อีกนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าทำงานมาทั้งชีวิตแต่ต้องมากราบ ผู้หญิงคนนี้ที่ได้ยศเป็นพลตรีหญิง เป็นท่านผู้หญิงอีกต่างหาก ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเขาจะรู้สึกอย่างไร แต่ว่าผู้ชายคนนี้นะคะ พันเอกเปรามินก็เป็นคนที่เรามีความรู้สึกว่าคนนี้คือเป็นลูกน้องสายตรงของท่านผู้หญิงอรอนงค์เลย เรียกได้ว่าพอมีข่าวเกี่ยวกับ ท่านผู้หญิงสีชมพู ผู้ชายคนนี้นะคะ พันเอกเปรามินก็จะมาทำหน้าที่แทน เพราะว่าเขามีตำแหน่งเป็นหัวหน้าโดยตรงเลย ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พันเอกเปรามิน ราชฤทธิ์บริรักษ์ หัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ ไปเป็นประธานพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้ ในชุมชนดำรงรัก เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายจำนวน สิบ ราย โอ้โห ตรงนี้สะท้อนจิตใจค่ะ เป็นข่าวใหญ่โตมีการจัดจิตอาสามายืนเข้าแถวชักภาพ ออกมาเป็นข่าวให้ข้าราชการข้าราชบริพารออกมาตั้งแถวเรียงกันเป็นตับ แต่ว่ามอบกล่องพระราชทานให้กับประชาชนเพียงแค่ สิบ ราย เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มกันหรือเปล่า หรือว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่า คือจริงๆถ้าเกิดว่าจะช่วยเหลือได้เนี่ยมิคิดว่ามันมันน่าจะยกทั้งชุมชนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นงบประมาณของราชการอะไรแบบนี้ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าในชุมชนหนึ่งคุณสามารถช่วย คุณสามารถมอบกล่องได้เพียงแค่สิบรายเนี่ย เราว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มกับต้นทุนเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของเพื่อนๆ โดยมีนายเพชรภูมิมา ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย นายวัชระพัฒน์อัมพันธ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ตลอดจนคณะผู้บริหารเขตป้อมปราบ ประชาชนจิตอาสาก็เข้าร่วมพิธี ณ วัดเทพศิรินทร์ นะนี่ก็คือความยิ่งใหญ่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนของท่านผู้หญิงอรอนงค์ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงออกมาเป็นระลอกระลอกดีไม่ดีข่าวของเจ้าคุณพระจะหายไปหรือเปล่า อันนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่คิดเองนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะพ้องกันหรือเปล่า จากการที่มีการมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน สิบ ราย สิบ กล่อง สาเหตุที่จะต้องเป็น สิบ ราย เพราะว่าเป็นในหลวงรัชกาลที่ สิบ หรือเปล่า ก็เลยยึดถือตัวเลข สิบ เป็นหลัก อันนี้เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตนะคะ เพราะว่าในรัชสมัยของรัชกาลที่ เก้า ก็เช่นกัน เวลามีการลงท้ายอะไรบางทีก็จะถือเรื่องของโชคลางนะคะ บางทีอาจจะเป็นเลขเก้าที่มันเป็นเลขมงคล แล้วก็พ้องกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย แต่ในเลขสิบครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะพ้องกันหรือเปล่า ประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงและอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ยิ่งในงานสุดท้ายนี้ที่มีการจัดงานไปเมื่อวันมาฆบูชา ก็จะมีการโชว์ มีการตั้งรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของทางในหลวงรัชกาลที่ สิบ แต่เพียงรูปเดียว ก็เป็นที่ถกเถียงกันมาสักระยะแล้วนะคะ ที่หลายๆคนเลย คนที่ปกป้องสถาบัน คนที่เป็นแฟนคลับของพระราชินี ก็แสดงความไม่พอใจนะคะว่า เอ๊ะ มันก็ดูประหลาดประหลาดอยู่นะ แปลกจังเลยอ่ะ ทำไมตามวัดวาอารามที่มีการจัดงาน อย่างเช่นในงานนี้ด้วยเช่นกัน ก็มีการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการที่จะตั้งรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ แต่เพียงแค่รูปเดียว ถ้าเราจะเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับการที่ ในสังคมโซเชียลที่บางครั้งผู้หญิงจะมีการตัดพ้อใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมฝ่ายชายไม่เปิดตัว ทำไมฝ่ายชายไม่เอารูปขึ้น Facebook ทำไมไม่เอารูปใส่ในช่องทางโซเชียล ทำไมใน ไอ จี ไม่มีรูปฉันเลย ก็คงจะเป็นความรู้สึกเดียวกันว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีคิงก็ต้องมีควีนไม่ใช่เหรอ แล้วในประเทศไทยก็มีรูปของพระราชินีอยู่เต็มไปหมดตามอาคารบ้านเรือน หรือว่าสถานที่ราชการถูกไหมคะ แต่ทำไมเวลาจัดงานทำไมถึงไม่มีรูป ทีนี้มันก็น่าจะชัดเจนอะนะว่าอย่างในกรณีของการ จัดงานวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระก็เช่นกัน อย่างที่เคยมีคนมาส่งข่าวก็คือเขาก็คอมเมนต์เนี่ยแหละว่าใช่เขาสังเกตเห็นเหมือนกัน อย่างที่จังหวัดน่านในอำเภอใหญ่ๆอำเภอปัว หรือตามตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะไม่มีรูปหรือว่าพระบรมฉายาลักษณ์ของ ราชินีสุทิดาจะมีเพียงแค่ของในหลวงรูปเดียวเท่านั้นเป็นรูปเดียว ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะ เป็นจุดสังเกตด้วยเช่นกันว่าเพราะอะไรในระยะนี้จะเป็นแบบนี้ มันอาจจะสอดคล้องกับ ข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับพวกนางในอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ได้มีพระราชินีสุทิดาเพียงแค่คนเดียวถูกไหมคะ เพราะตอนนี้ก็มีพวกนางในที่ออกมาเยอะแยะไปหมดเลย อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าการที่ตั้งรูปเดี่ยวก็เพื่อจะเป็นความสะดวก อันนี้ลองลองอยากให้เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีในกรณีของเจ้าคุณพระเราก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่าถ้ามีงานเจ้าคุณพระเนี่ยก็จะไม่มีรูปของราชินี หรือถ้ามีก็อาจจะเป็นในลักษณะของการเสียไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าในหลายๆวัดเนี่ยเราเคยรายงานไปแล้วเนาะว่า แทบทั้งวัดเนี่ยจะไม่มีรูปของพระราชินีเลย จะมีการขึ้นป้ายไวนิลนะคะ การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรต่างๆของวัด ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าคุณพระอย่างเช่นวันคล้ายวันเกิดเนี่ยก็จะมีแต่ของเจ้าคุณพระกับในหลวงแค่นั้นเอง อย่างในกรณีนี้เห็นไหมคะ ที่มีงานการมอบของพระราชทานของผู้บรรดานางในพวกนี้แหละ ก็จะมีแต่รูปของในหลวงนะคะนี้เป็นจุดที่อยากให้เพื่อนๆร่วมกันสังเกต แล้วก็สามารถมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าไปเจอเจอที่ไหนกันมาบ้าง อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ